ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ
นายสุริยชัยระวิวันผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวว่าหลังยุติการค้นหาร่างผู้ประสบภัยวันนี้มีการเคลื่อนย้ายเศษปูนไปไว้ที่กองปูนซึ่งระหว่างการเคลื่อนย้ายก็จะเป็นกระบวนการตรวจสอบเรื่องชิ้นเนื้อหรือกระดูกของผู้ประสบภัยเพื่อเก็บให้กับสถาบันนิติเวชให้ครบถ้วนมากที่สุดหลังสุนัขเคนายพบชิ้นเนื้อและกระดูกกะโหลกศีรษะชิ้นเล็กๆติดไปยังกองปูนและวันที่สิบสามที่จะถึงนี้ก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยเก้ารูปมาทำบุญในช่วงเช้าเวลาประมาณ แปดนาฬิกาให้กับผู้ประสบภัยและเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนถอนกำลังส่งมอบพื้นที่ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ที่วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวงอำเภอเบตงนายนพดลจันทรัตน์รองอัยการจังหวัดเบตงพร้อมคณะร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอาหารคาวหวานแด่พระสงฆ์เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสวดมนต์ฟังเทศน์ถวายภัตตาหารเพลส่วนในช่วงเย็นเป็นพิธีเวียนเทียนรอบนักเรียนช่วงค่ำก็จะเป็นพิธีเวียนเทียนรอบประชาชนเพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาต่อกันที่วัดอุดมรังสีพระอารามหลวงจังหวัดนครนายกจัดกิจกรรมเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลโดยพระอุดมวชิรนายกเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายกเจ้าอาวาสวัดอุดมธานีประธานฝ่ายสงฆ์นำสวดเจริญพระพุทธมนต์บำเพ็ญกุศลทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและร่วมกันเวียนเทียนเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกโดยนายชนนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมคณะแต่งชุดขาวร่วมกิจกรรมดังกล่าวซึ่งวันวิสาขบูชานั้นเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งทางพระพุทธศาสนาเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาต่อกันที่บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลกาบเชิงซึ่งมีสองเขตเลือกตั้งสิบเจ็ดหมู่บ้านมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนพบว่ามีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่เช้าหลังเปิดหีบโดยเฉพาะที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบเอ็ดเขตเลือกตั้งที่หนึ่งที่ศาลากลางหมู่บ้านใหม่พาชื่นพบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นจำนวนมากตลอดทั้งวันไม่ต่างจากหน่วยเลือกตั้งอื่นคาดว่าจะมีประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากประชาชนบางส่วนไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด รถโดยสารมาจากกรุงเทพจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่อำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษถึงบุรีรัมย์ชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างตกร่องกลางถนนผู้โดยสารทั้งเจ็ดคนพร้อมคนขับได้รับบาดเจ็บโดยผู้โดยสารเล่าว่าเหมารถตู้จากกรุงเทพจะเดินทางไปอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาลโดยออกเดินทางเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาให้ถึงอำเภอกันทรลักษ์ในตอนเช้าและไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่รถมาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นางรองจะทำการสอบสวนถึงสาเหตุอีกครั้งเบื้องต้นทำการเจาะเลือดคนขับหาสารเสพติดส่วนผู้บาดเจ็บก็จะให้ตรวจเช็คร่างกายก่อนซึ่งแพทย์อาจจะให้กลับบ้านเพื่อไปใช้สิทธิ์ได้ทัน
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ